เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ตำนะคะตำ มาม่านะคะทะเลรวมมิตรของแม่โมนะคะน่ากินไหมคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือกินกันเลยจ้า
Johnny.
มาค่ะเดี๋ยวมาเทใส่ถาดกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตำมาม่าของแม่โม ทุกคน ยั่วจัดเต็มนะคะวันนี้นะคะ เสียง อุ้ยกระเด็นทุกคน มันกระเด็นน่ะลูก
ฮะ
กระเด็น
อะไร
เนี่ยแซ่บๆของมาม่าเนี่ย น่ากินไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้าอุ้ยมองไม่เห็นมาม่าเลยอ่ะมีแต่กับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะฟิลิปกินแล้วไม่โชว์แล้วลูกมาม่าจะกินนะมาม่าหิว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับแม่โมอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะโมก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะวันนี้โมก็ได้ทำ ยำมาม่านะคะตำมาม่านั่นเองนะเรียกก็ไม่ค่อยถูกแล้วนะคะ ตำมาม่านะคะของโมน่ากินไหมคะทุกคนค่ะนี่วันนี้โมก็จะใส่ ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่หอยแมลงภู่นะคะ ห่างหายกันไปนานมากเลยนะทุกคนกับคลิปกินนะคะเพราะว่าแม่โมนะรู้สึกว่าแม่โมบวมมากๆเลยนะคะทำก็ทำกินปกติแต่ก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะวันนี้ก็มีปลาหมึกแล้วก็มีนะคะเห็ดหูหนูนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโมจะมากินให้เพื่อนๆดูนะคะพูดผิดพูดถูกโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยแล้วกันเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ หิวมากเลยนะคะเพื่อนๆทำแบบจัดเต็มมากถาดใหญ่วันนี้โมจะกินหมดหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวมาทายกันดูนะคะว่าโมจะกินหมดอีกหรือเปล่าเนาะ ตามเสร็จเมื่อกี้นี่เองแต่วันนี้ก็คือแบบมีความรู้สึกว่าอร่อยนะต้องอร่อยนะ
ไม่กินสปาเกตตี้
เฮ้ย ขออนุญาตใช้มือนะคะ แซ่บ ปลาหมึก ทุกคนมันอร่อย นี่ด้วยนะคะ วันนี้มันก็มีน้ำมา จะเป็นแบบเหมือนรสทับทิมเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เอาปิดด้าน มันเหมือนโซดานะทุกคน มาชิมกันเลย อ๋อ จะเป็นเหมือน โซดาแต่ก็ เป็นทับทิมนะคะกินต่อกินต่อ
มันเป็น สเปรย์
อือฮึ น้องไปหยิบส้อมให้หม่าม้าหน่อยเชียว ส้อมแบบเนี้ย
มันคือได้กินด้วยไหม
มันเผ็ดลูก
มันเผ็ด
น้องไปหยิบส้อมให้หม่าม้าหน่อยสิครับ
ไม่ใช่แล้วก็ไปได้กินด้วย
อืม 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 เผ็ดนะ เผ็ดของหนู
โอเค
อ่ะ
ได้
หยิบตัก ฝรั่งน้อยมากวนแม่นะคะ ดูมือ มันเผ็ดนะลูก มีป้อนมีป้อน พอแล้วมันขอบคุณหลังขึ้นมันจะยาว
อ๋อมากินในเดนอันนั้น
อือฮึ อืม อืม อร่อยลูก
อะไรอันนี้
อืม อร่อยเยอะ
อะไร มันได้อีกไหม
อืม
ได้อีกไหม
ได้อีก
อันนี้ มันอะไร
ดูเส้นมาม่า อืม อืม ไม่ควร
ไม่ได้หา
เอาหอยบ้างอ่ะ
หอย ในหอย
ไม่หอยอ่ะ โรเชน เนี่ย กินกันต่อนะคะ นี่มากินเส้นบ้างนะคะ
มันได้อีกไหม
ไม่หลีบป่ะลูก อืม อืม ตักสิอ่ะ
อร่อย อร่อยนิดจ้ะ นั่น
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยหูหนูเนี่ย ครับ
เอาไปกินเผ็ด ให้หมา ปีตัด ปีตัดแล้วก็มาเก็บ
เดี๋ยว โอ้ยเกือบตายทุกคน ก้างนะคะ ก้างปลาหมึกทุกคน <coughs> โอเคเดี๋ยวมากินกันต่อต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อน มาเรามากินอันนี้กันต่อ อร่อย ปลาหมึกต้องเคี้ยวให้ละเอียด ถ้าไม่ละเอียดมันจะก้าง หมาก็มาเฝ้า หอยนี่ก็ที่ไปหามา อร่อยทุกคน อร่อยมาก เผ็ดอ่ะ ใส่ทั้งพริก พริกสดพริกแห้ง เห็ดหูหนูอร่อยมาก เผ็ดนะ แต่รสชาติเพื่อนๆค่ะอร่อยแซ่บนะคะ ตำเองอร่อยเองนักเลงพอ ได้ ให้ถูนู่ร่อย มันกรุบกรุบกรอบกรอบอะนะ คิดว่าคงกินไม่หมดหรอก ใส่ไปหมดเยอะ กินหอย หอย
Oh, please, no.
ตบท้ายด้วยพริกนี้นะคะ หด ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้โมก็กินไม่หมดนะคะเพื่อนๆนะคะถาดมันใหญ่เริ่มมากเลยนะคะก็เหลือ แค่เห็ดหูหนูแล้วก็มีพวกปลาหมึกเนาะใส่ไปเยอะเผ็ดจริงๆดูจากสีหน้าโมเนาะ เมื่อกี้ก็ก้างปลาหมึกนะคะทุกคนนะคลิปนี้โอ้โหแบบ ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคลิปนี้ <coughs> แม่โมเกือบตายในหน้าที่นะ เผ็ด ทุกคน โมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของโมนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โมนะคะทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เผ็ด